ไอดอล 14 สามเณรอรหันต์วันนี้คือ ราหุลสามเณร เอตทัคคะด้านผู้คงแก่เรียนใฝ่ศึกษา ท่านเป็นพระราชโอรสของพระนางยโสธรากับเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชโอรสออกบวชเมื่ออายุ 7 ขวบ เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เมื่ออายุได้ 20 ปี สามเณรราหุลมีนิสัยรักในการใฝ่ศึกษาเป็นอย่างมาก ท่านได้กอบทรายเต็มกำมือแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้ฟังคำแนะนำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ได้มากเท่ากับเมล็ดทรายในกำมือ ด้วยเหตุนี้เองพระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องพระราหุลว่า เป็นเอตทัคคะผู้เลิศด้านผู้คงแก่เรียนใฝ่ศึกษานะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ สุขกายสุขใจ แข็งแรงร่ำรวยตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร